สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถสวยๆหรูๆสไตล์ผู้บริหารนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ Camry ไว้ใช้งานนะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ คันนี้สวยจริงนะคะ ภายในก็สวยนะคะ ใครสนใจนะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะ คันนี้นะคะได้ป้ายทะเบียน สาม ตัวด้วยนะคะ เป็นป้ายนี้เลยนะคะ สามกไก่ทอถุง ห้าศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆมาพร้อมไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหน้าฝั่งละ หนึ่ง จุดนะคะ ได้เป็นรถสีดำสวยๆเลยนะคะ สไตล์ผู้บริหารนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ราคาก็ถือว่าไม่แรงนะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมนะคะ รอยซีลเดิมๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไปเนี่ยไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมใหญ่ๆนะคะ สไตล์แคมรี่สวยหรูเลยนะคะ กระจกก็เดิมแท้จากโรงงานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ เรื่องฟังก์ชันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะสำหรับภายในนะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆนะคะ มือจับประตูด้านในนะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้สี่บานนะคะ ดีไซน์ในส่วนของลายไม้เพิ่มความหรูหราความมีระดับมาให้ด้วยนะคะ แล้วส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ ด้านข้างนะ จะเป็นตัวเซตเบาะคนขับนะคะ สามารถปรับเซตระดับได้นะคะ ลูกค้านี่ล็อกระดับไว้ได้เลยเนาะ เราจะได้แบบไม่ต้องปรับไปปรับมานะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีระบบกันลื่นถลายให้เรียบร้อยนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ กุญแจ keyless นะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้า ห้าพันสองร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้ามี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะคะ ดีไซน์ในส่วนของลายไม้ด้านบนนะคะ เพิ่มความหรูหราความมีระดับมาให้อีกด้วยนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้เลยนะคะ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ดีไซน์ลายไม้มาให้นะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ใช้ iPhone นะคะ ตรงเนี้ยเป็นแท่นชาร์จแบต iPhone ได้ด้วยนะคะ สตาร์ทรถเปิดปุ่มเนี่ยสามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะ คันนี้คือถือว่าได้มาครบเลยนะคะ ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ ฝ้าสวยๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เบาะสวยๆเลย ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ลูกค้าคัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งสบายๆนะคะหรูหรามีระดับนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้นะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ เบาะตรงกลางนะคะ ดึงลงมาเป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีประตูรับนะคะ ไปไหนก็ได้นะอ่าสามารถเปิดทะลุไปห้องเก็บสัมภาระด้านหลังได้ด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคันนี้นะคะเขามีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีม่านบังแดดด้านหลังไฟฟ้าให้นะคะ ส่วนตรงประตูด้านข้างสองฝั่งนะคะ ก็มีม่านให้เช่นกันนะคะ อันนี้ก็สามารถดึงขึ้นดึงลงบังแดดได้เลยนะคะ ลูกค้าคือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะ ได้รถสีดำสวยๆไปใช้งานนะคะ ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าไฟท้ายดีไซน์มาให้สวยงามนะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สี่ จุดนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังนะคะ ติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้ก็กว้างๆกันเลยนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆบอดี้เดิมๆนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงด้านล่างอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คันนี้นะสวยหรูจริงนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสจริงๆนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดนะห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะ สามารถตรวจสอบประวัตินะคะที่มาที่ไปนะคะ จากทางศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม การันตีให้เลยนะคะ หัวน็อตด้านในเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆเลยนะคะ ลูกค้าพวกจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ แล้วก็ Camry เนี่ยเขาจะมีชุดโช้คช่วยผ่อนแรงในการเปิดปิดฝากระโปรงหน้ามาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สวยหรูฟังก์ชันครบเลยนะ คันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ ให้ดูหัวน็อตด้านในนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ โลโก้โตโยต้ายังอยู่ ฉงวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ สวยๆเลยนะ คันนี้ใครได้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาค่าตัวอยู่เพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ได้รถสวยๆหรูๆสไตล์ผู้บริหารไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ณัฐเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ